ลืมทานข้าวหลังอาหารนะครับ อย่าลืมทานข้าว
มีคนไลค์นี่คือ
อย่าลืมทานข้าวหลังอาหารทานแล้วค่ะทานแล้วถึงมาโอ้ยมาแล้วขอบคุณนะคะอุ้ยทำไมอย่างนี้พี่คนนี้พี่นี้มาต้องเอาดอกกุหลาบนี่
ทานเรียบร้อยแล้วค่ะมาไลฟ์ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณที่
ใส่หัวใจด้วยหัวใจให้ด้วยนี่นะคะ
พี่อะไรพี่นันชื่อพี่นันพี่นันพี่นันไหมคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะโอ้โหมาทั้งสวนเลยวันนี้
อันนี้คือเรา
พี่นันเอาของขวัญมาส่งแล้ว โอ้ส่ง31 ค่ะคนนี้สวัสดีจาก
สวัสดี คุณลาบ
ทีมอยุธยาค่ะสวัสดีจากทีมอยุธยา
อ่านไม่ครบ คุณจอนนะคะสำหรับการดูแล
ดอกกุหลาบนะคะ
เขาจอดเข้าใจให้ตลอดเลยค่ะ
โอ้โหคุณแพนนี่เยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะอุ้ยมาทั้งสวนเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้มาตามสไตล์สบายสบายอาจจะมีแบบนิดนึง
วันนี้มัน
ที่จะไม่เรียบร้อยอุ้ยขอบคุณเอื้อมพรให้ดอกกุหลาบแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
นี่น่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เงียบกรุบเลยเรื่องพรให้
Wow.
มีคนแซวมีคนแซวมีคนแซว
โอ้โห
โอ้โห
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบมารัวๆเลยมีหัวใจด้วย
โอ้หัวใจด้วย
แข่งกันแล้วแข่งกันแล้ว
เอาละ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพลงสะดุดเพลงสะดุดค่ะน้องอีฟ ขอเพลง
ขอบคุณนะคะ
ทางรักสีดำหน่อย
หัวใจ
โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะอุ้ยทำไม่เป็นด้วยรูปหัวใจทำงี้ป่ะ
Wow.
เราก็ทำแค่นี้แหละ ว่าวันนี้เรามีประชุมค่ะเราก็เลยมีเสื้อสูทแต่เราร้อน
วันนี้ใส่ชุดสีแดงเห็นไหมวันนี้พี่ธัญญาใส่แดงทั้งชุดเลย
แต่เราร้อนมาก
วันนี้ชุดสวยไหม
เชิญค่ะ
นี่วันนี้ใส่อุ้ยขอบคุณ
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหัวใจขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ แพรพี่นายมายืนตรงนี้แพรพี่มาแล้วมายืนตรงนี้3 คนวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยไหมคะวันนี้ไปประชุมกันมาค่ะ
Wow.
อันนี้สาวๆมายืนโชว์หุ่น รอหัวใจ พี่ธัญญาจะเรียบร้อยสุดนะแต่ให้พี่ ขอนั่งนะคะขอนั่งนะคะขอ อุ้ยขอบคุณหัวใจจากน้องแตน
โอ้ยมีปีกด้วย
น้องแตนน่ารักมาแล้วค่ะน้องส้มน้องส้มขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ เร็ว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 แพรพี่มาเร็วๆดอกกุหลาบมารัวๆจากน้องส้มเลย
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยดอกกุหลาบ
Wow.
อือหือ คนไลค์มีกำลังใจ
มาอีกแล้วมาแข่งกันแล้วสองคนนี้ โอ้โหต้องยืนรับดอกกุหลาบเลยออกทั้งสวนเลย
ต้องมีท่ารับดอกกุหลาบค่ะ
เอาตุ๊กตาเดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้ดูเลยนะเดี๋ยวออกทั้งสวนเลยนี่เห็นไหม
ต้องมีท่ารับดอกกุหลาบค่ะ
เดี๋ยว
นี่ท่ารับดอกกุหลาบ
สุดยอดที่สุดเลย
โอ้สุดยอดเลยดอกกุหลาบสามไม่นี่เลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ คะโอ้โห
เยอะ โอ้
น้องส้มน้องส้มน่ารักจังเลยน้องส้มอย่าหยุดนะน้องส้มอย่าหยุดนะ น้องส้มอย่าหยุดนะ
ห้ามพักเลยนะห้ามพัก
แจก mini heart ให้ก่อนอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
Wow.
ส่งหมีให้
โอ้โห
ส่งหมีให้น้องส้ม
น้องกับ มีใครนี่มีใครน้องอีฟแคปให้พี่หน่อยนี่ส่งการ์ตูนให้เลยนะ โอ้โหคุณเอื้อมก็มา123ดอก
โอ้โหมีใครแนะนำอีกไหมคะ
อุ้ยมีทิ ปพาวอะไรทิปพาวเวอร์เหรอโอ้โหใครคะเนี่ยขอบคุณมากเลย อุ้ยมีคนที่ไม่รู้จักเข้ามาอีก วันนี้ให้แรงและกำลังใจวันที่3ของการ
มีกำลังใจกันไลฟ์เยอะเลย
มีกำลังใจในการไลฟ์อยากจะไลฟ์ทุกวันเลยค่ะมีเวลา
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
อุ้ย
เราก็เหมือนสามใบเถาเนาะ สามใบเถา
ขอแคปไว้ก่อน
สามใบเหงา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 
วันนี้3ใบเถา